เพลาท้าย 2 เส้นนี้นะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดบึงกาฬนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S100 นะคะสำหรับอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูไปทีละเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 ค่ะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ4รู100นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านจะกว้างอยู่ที่ 125เซนติเมตรนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้ค่ะเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S100 ค่ะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110นะคะ ความกว้างของเพลาเมื่อจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 120เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้จะสั้นกว่าตัว S200 ประมาณ 5 เซนนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ไม่มีติดขัดนะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ สามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในดุมเบรกนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ สายเบรกนะคะ เป็นแป๊บเป็นเหล็กอย่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ เราขันยึดติดไปที่ลูกเฟืองทั้ง2เส้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ